Bellen of schrijven นะคะหัวข้อ โทรศัพท์หรือว่าเขียนจดหมายนะคะดีนะคะ Fijn als je familie dichtbij woont. Fijn als je familie dichtbij woont. โชคดีถ้าเกิดว่าคุณอยู่ใกล้กับครอบครัว Maar wat doe je als je familie in het buitenland zit? Maar wat doe je als je familie in het buitenland zit? แล้วคุณจะทำอย่างไรถ้าเกิดว่าครอบครัวอยู่ต่างประเทศ Hoe hou je contact? Hoe houd je contact? เป็นคำถามเอาเสียงสูงก็ได้นะคะ ไม่สูงก็ได้ แล้วคุณจะติดต่อกับครอบครัวโดยวิธีไหน Het kan. Dat kan op verschillende manieren. Dat kan op verschillende manieren. ก็ทำได้หลายวิธี Tegenwoordig gaat dat makkelijker dan vroeger. Tegenwoordig gaat dat makkelijker dan vroeger. ทุกๆวันนี้ก็ง่ายกว่าสมัยก่อน Toen was het normaal om een brief te sturen. Toen was het normaal om een brief te sturen. สมัยก่อนเป็นเรื่องธรรมดาถ้าเราจะส่งจดหมาย Bellen was te duur. Bellen was te duur. การโทรศัพท์หากันเนี่ยราคาแพงมาก Nu is bellen goedkoop. Nu is bellen goedkoop. สมัยนี้ทุกวันนี้ โทรศัพท์ก็ราคาถูกลง Of gratis als je via de computer belt. Of gratis als je via de computer belt. หรือบางครั้งก็ไม่ต้องจ่ายสตางค์เลย ถ้าคุณโทรผ่านคอมพิวเตอร์ Een brief per post sturen kan nog steeds. Een brief per post sturen kan nog steeds. การส่งจดหมายทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ Je pakt pen en papier en je schrijft met de hand. Je pakt pen en papier en je schrijft met de hand. ก็แค่จับปากกาแล้วก็กระดาษมาแล้วก็เขียนด้วยมือนะคะ Een kort kaartje sturen is ook mogelijk. Een kort kaartje sturen is ook mogelijk. จะส่งโปสการ์ดสั้นๆก็ยังสามารถทำได้อยู่ Maar bijna iedereen doet het tegenwoordig anders. Maar bijna iedereen doet het tegenwoordig anders. แต่ในทุกวันนี้เกือบทุกๆคนเลยที่ทำอย่างอื่น We sturen post per computer. We sturen post per computer. เราส่งจดหมายผ่านคอมพิวเตอร์ Even mailen. Even mailen. ก็แค่ส่งอีเมล Dat is gratis. Snel en gemakkelijk. Dat is gratis. Snel en gemakkelijk. เขาบอกว่า gratis หมายถึงว่ามันฟรี แล้วก็เร็วแล้วก็ง่าย Heeft de normale post geen functie meer? Heeft de normale post geen functie meer? แล้วการส่งจดหมายผ่านไปรษณีย์ยังสมัยนี้ใช้ไม่ได้แล้วเหรอ Toch wel.
Toch wel ก็ยังใช้ได้อยู่ Soms wil je liever een persoonlijk kaartje sturen. Soms wil je liever een persoonlijk kaartje sturen. ในบางครั้งคุณก็ต้องการที่จะส่งโปสการ์ดเป็นการส่วนตัว Bijvoorbeeld wanneer je op vakantie bent. Bijvoorbeeld wanneer je op vakantie bent. ตัวอย่างเช่นเวลาที่คุณไป holiday นะคะคุณก็จะอยากจะส่งโปสการ์ดกลับบ้าน คนเฒ่าคนแก่นี่ก็ยังต้องการรับอยู่นะคะโปสการ์ด En stel je voor dat er iemand is gestorven. En stel je voor dat er iemand is gestorven. และก็สมมุติว่ามีคนเสียชีวิตอย่างนี้ Dan ga je toch niet mailen. Dan ga je toch niet mailen. แล้วคุณก็ไม่ส่งผ่านอีเมล แต่นะคะก็คงโทรศัพท์หากันนั่นแหละ แล้วให้เป็นทางการสมมติว่าญาติหลายคนใช่ไหมคะเขาจะส่งเขาเรียกว่า rouwkaart ก็คือเป็นการ์ดสีเทา มีตัวหนังสือสีดำเป็นการ์ดที่ส่งสำหรับเวลาคนเสียชีวิต หรือว่าถ้าเราคลอดลูกอย่างเงี้ย เราก็ต้องส่ง baby card ไปให้ญาติญาติหรือว่าเพื่อนสนิทนะคะ คือพิมพ์การ์ด baby card สวยๆ ส่งไปบอกว่า พวกเราดีใจที่ได้ baby ชื่อนั้นชื่อนี้เป็นผู้หญิงผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงก็การ์ดออกจะหวานๆสีชมพู ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นสีฟ้านะคะ